วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ ของรีโมท รถยนต์ Ford Ranger นะครับ เพราะว่า ขึ้นเตือนแล้วนะครับ ขึ้นเตือนในหน้าปัดว่า ถ่านรีโมท อ่อนนะครับ ซื้อมาใหม่ครับถ่านซื้อมาใหม่ ถ่านอ่อนทั้งสองก้อนเลยครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนทั้งสอง สองอันเลยนะครับ สามโวลต์ รหัส ซี อาร์ สองสี่ห้าศูนย์ ผมจะเปลี่ยนให้ดูทั้งสองแบบนะครับ ก็คือแบบที่ไม่มีตัวครอบ กับแบบที่มีตัวครอบนะครับ อันดับแรกก็งัดเลยครับ งัดแล้วจะออกอย่างนี้นะครับ เอาตรงน็อตนี้ไม่ไม่ต้องแกะก็ได้นะครับ เพราะว่า ผมติดกาวไว้เดี๋ยวหลุดหาย แล้วก็แย่เอากุญแจออกนะครับ แย่เอาตรงนี้ ไม่รู้ฝั่งไหน น่าจะฝั่งนี้ นี่ครับ นี่แจออกมานะครับ นี่เราก็ งัดนะครับ งัดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ไม่มีน็อตนะครับ มันก็จะหลุดออกมาอย่างนี้เลย เราแกะอันเดิมออกนะครับ ใส่อันใหม่เข้าไปนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ปิดฝา ปิดฝาก็เอาล็อกด้านนี้เข้าก่อนนะครับ แล้วก็กดเลยครับ กดแล้วก็ใส่กุญแจครับ ก็สวมอันนี้เข้าไปนะครับ ใส่ผิดฝั่ง ใส่ผิดด้านนะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ อีกอันนึงก็ง่ายเลยนะอันนี้ ก็กด เอากุญแจออก กดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็งัด งัดด้านหลังนะครับ งัดตรงนี้นะครับ ตรงข้างๆที่เสียบกุญแจเนี่ยครับ ให้มันเพเยอะออกก่อนแล้วก็ ดึงเลยครับ ไม่หักนะครับ ไม่ต้องกลัวหัก ก็เอาถ่านออกนะครับ จะเอาด้านบวกขึ้นนะครับด้านบวกขึ้นบน ใส่ตามเดิมมาเลยนะครับ เวลาใส่ก็ ใส่อย่างนี้นะครับ เอาตรงขั้วนี้ ให้ให้มันตะแคงอยู่ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ยัดข้างๆเข้าไปนะครับ กดลงนะครับ ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ ใส่ด้านนี้ก่อน ก็กดลง ก็ใส่กุญแจเข้าไปนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ